เย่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 
ว่าไง
ฮ่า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  จีฮ่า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 
ทามะคอตมังโคจิ Adventure ตอน ภูเขาไฟ
ฮ่าฮ่าฮ่ารอได้สิมาเคจิ
<laughs> ตามให้ทันสิ โอ้โห เดี๋ยวเนี้ยมังโคจิวิ่งขึ้นภูเขาได้สบายสบายเลยนะ
มังโคจิวิ่งเล่นกับมาเคจิที่ภูเขาอีกแล้ว
ก็ใช่นะเซ มังโคจิแข็งแรงขึ้นแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่านี่เดี๋ยวตอนลงเนี่ยจะเร็วกว่านี้อีกนะดูนี่ดูนี่ ฮ่าฮ่าฮ่า
เร็วมากจริงๆด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรอ่ะทำไมพื้นดินถึงเต้นได้แบบนี้อ่ะ
<laughs> พื้นดินไม่ได้เต้นหรอกมังโคจิ มันคือแผ่นดินไหว เพราะว่าภูเขาไฟระเบิดต่างหาก
ภูเขาไฟ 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 คืออะไรใหญ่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 
มังโคจิสงสัยว่าอะไรคือภูเขาไฟ หรือว่าที่ทามาคอตจะไม่มีภูเขาไฟนะ
ภูเขาไฟก็คือคุณภูเขาที่ยังมีความร้อนอยู่ในตัว แล้วสามารถพ่นไฟหรือมีควันออกมาได้ยังไงล่ะ
แล้ววันนี้คุณภูเขาไฟตัวร้อนละมาเคจิถึงได้ระเบิดออกมา
<laughs> ก็น่าจะใช่นะ เราลองไปดูใกล้ๆคุณภูเขาไฟกันไหมมังโคจิ แต่ต้องระวังนะ เพราะจะร้อนมากๆ ร้อนๆต้องระวัง ร้อนๆต้องระวัง
ได้เลยได้เลยมังโคจิจะระวัง โอ้โห ร้อนจริงๆด้วยแหละมาเคจิ
<laughs> ภูเขาไฟหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า volcano V O L C A N O volcano
ภูเขาไฟ volcano ภูเขาไฟ volcano ภูเขาไฟ V O L C A N O volcano
เหมือนมากเลย มังโคจิ
หุยสวยมากๆเลยเนาะมาเคจิแต่เรารีบออกไปจากที่นี่ดีกว่านะตอนเนี้ยมังโคจิร้อนมากๆเลย ย ฮ่าฮ่าคุณภูเขาไฟทำหน้ามังโคจิและมาเคจิดำไปหมดแล้วอ่ะ
<laughs> คุณภูเขาไฟนอกจากจะปล่อยควันแล้ว การระเบิดของคุณภูเขาไฟยังช่วยปรับระดับพื้นโลกให้สมดุล และถ้าคุณภูเขาไฟระเบิดใต้ทะเล ก็จะทำให้เกิดเกาะใหม่ แถมดินที่เกิดจากภูเขาไฟยังอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การปลูกต้นไม้อีกด้วยนะ แต่ตอนนี้เราเช็ดหน้ากันก่อนดีกว่ามังโคจิ
ได้เลยได้เลย ฮ่า
น้องๆ ลองมาช่วยมังโคจิเลือกกันหน่อยว่าภูเขาไฟอยู่ข้างไหน
อยู่ข้างนี้
ข้างนั้นเรียกว่าข้างซ้ายนะมังโคจิ
ข้างซ้าย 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 อยู่ข้างนี้
ข้างนั้นเรียกว่าข้างขวานะมังโคจิ
ข้างขวา ข้างขวา ข้างขวา
น้องๆ ลองยกมือขวากันหน่อยสิ
<laughs> ส่วนข้างนี้มือซ้ายนะ <laughs>
ฮ่าฮ่างั้นเดี๋ยวเราวิ่งไปทางขวากันนะมาเคจิ
ได้เลยมังโคจิ
วิ่งเล่นกันดีๆนะ มังโคจิ